สวัสดีผู้ชมศูนย์ท่านนะครับผม สวัสดีผู้ชมศูนย์ท่าน รอพวกมารับชมแป๊บ เออ สเต็ปเดิม ดูดยาเส้น สเต็ปเดิม ไม่มีผู้เข้ามารับชมเลย เอ้ย สวัสดีผู้ชมหนึ่งท่านนะครับผม ใครเนี่ย เออ สวัสดีผู้รับชมหนึ่งท่านนะครับ <laughs> ดูดยาเส้นแป๊บหนึ่ง ไม่ได้ไลฟ์สดมานานเนี่ย เออ ไม่ได้ไลฟ์สดมานานมาก สวัสดีผู้รับชมหนึ่งท่านนะครับผม ใครก็ไม่รู้ ใครเนี่ย เออ อึ๊บ ดูดยาเส้นแป๊บ มีผู้รับชมหนึ่งท่านนะครับผม อือหือ ดูดยาเส้นแป๊บหนึ่ง เออ ผู้รับชมหนึ่งท่านไปไหนกันหมด ผู้รับชมหาย สวัสดีผู้รับชมสามท่านนะครับผม เข้ามาสามท่านละ สวัสดีสเปรย์พยุงสด สบายดีไหมสเปรย์พยุงสด <laughs> สบายดีไหม ไปซะแล้วสเปรย์ยังอยู่ เป็นรูปอะไรเนี่ย สวัสดีผู้ชมสองท่าน สเปรย์บอกสบายดี โอเคสเปรย์บอกว่าสบายดี คือจะเริ่มใหม่ จะแบบ เรียกกระแสกลับมา ไม่รู้ว่าได้เปล่า กระแสหายไปแล้ว เมื่อก่อนนี้คนเยอะมาก สเปรย์บอกทำไมดูอ้วนจัง เนี่ย84 โลอ่ะ 84 โลแล้ว84 <laughs> น้ำหนัก84อ่ะ เอ้ย ผู้รับชมหาย มีผู้รับชมสองท่านนะครับ มีสเปรย์กับใครไม่รู้อ่ะ จะเรียกกระแสกลับมา กระแส <laughs> การเป็นพระศรีอานพระศรีอาน จะเรียกกระแสพระศรีอานกลับมา ผู้รับชม มีผู้รับชมสองท่าน <laughs> สเปรย์ขำขำใหญ่ สวัสดีผู้รับชมสามท่านนะครับผม จะลง YouTube นะครับผม จะบอกว่า เรียกกระแสกลับมา เรียกกระแสกลับมา จะเริ่มมาไลฟ์สด เพราะว่าทุกทีติดเกมไงแบบ ติดเกมอยู่หลายเดือนเลยอ่ะ เล่นแต่เกมไงเข้าใจปะ แต่จะบอกว่าติดเกม เรียกกระแสกลับมาใน YouTube นะลง YouTube สวัสดีเจนครินทร์นะครับผม เอาไปซะละ <laughs> เจนครินทร์ไปซะละ เอ้ย คือจะเรียกกระแสกลับมาไงเข้าใจปะ ดูแล้วน่าจะเป็นพระศรีตัวจริงแล้วแหละ พระ <laughs> พุทธเจ้าไงองค์ที่ห้า น่าจะเป็นตัวจริงแล้วแหละ โอเค เดี๋ยวคืนนี้อาจจะต้อง สวัสดีเจนครินทร์นะครับผม เอ้ย เดี๋ยวคลิปนี้จะลง YouTube นะครับผม บอกว่าเรียกกระแสกลับมา เอาหายหมดเลย <laughs> ไปไหนกันหมดแล้ว คืนนี้อาจจะไลฟ์อีก คืนนี้อาจจะไลฟ์สดอีก รอก็รอผู้รับชมแป๊บนึง สเปรย์บอกทำไมดูอ้วนจัง <laughs> ดูอ้วน
เอาเข้าไป เอาไปเจอน้ำแข็ง